สวัสดีครับ เรามาฉาบคานครับวันนี้ฉาบคานครับ เสร็จแล้วครับ เก็บคาน เก็บคานครับ บันได ฉาบหน้าบันไดครับวันนี้ ฉาบคานเก็บคานเก็บแผงหน้าบันไดครับ เสร็จไปแล้วครับ ฉาบคานเก็บคานครับ หน้าบันไดครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ แผงของโถงครับ ต่อสองแผงหน่อยครับ เอาห้องครัวครับ วันนี้เสร็จไปแล้วครับหน้าบันได เก็บคานคานหนึ่ง เก็บคานเก็บหน้าเสาแผงบันไดครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ภายในอีก สองมื้อคือเสร็จครับภายใน ข้างล่างครับ เหลืออยู่หนึ่ง สองสาม สามแผงครับ ภายใน ชั้นล่างครับ เสร็จไปแล้วนะครับ ทางเข้าที่ครัวครับสองแผงครับหน้าบันไดครับมื้อนี้ เก็บคานครับ ขึ้นอีกอยู่ครับสองแผง ห้องครัวนี่ก็ยังอยู่ สามแผงหน่อยครับห้องครัว ข้างนี้ฉาบแล้วนะครับห้องครัวครับ ห้องครัวห้องใหญ่นะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ อีกสองวันน่าจะจบข้างล่างนะครับห้องนี้ก็เสร็จไปแล้ว เสร็จแล้วครับห้องนี้ห้องนอนห้องน้ำในโต๊ะครับ เดี๋ยวห้องน้ำสองห้องครับข้างล่าง เสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้างล่างก็เสร็จแล้วครับมันห้องโถงครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออยู่สามแผง ประมาณสองมื้อครับแล้ว มาเบิ่งแผงฉาบแล้วครับ ฉาบหน้าบันไดครับบัดนี้ เก็บ งานคานงานเสาบันได เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับ สวัสดีครับ